จ้าดิมาหอดที่แรกผมกับไก่
สวัสดีค่ะ
เอาอันไปให้แม่เอานี่ใส่น่องใส่
แม่น้อยอุดรสกิดข่าว
แน่มือน่ะมันมันบ่ได้น่ะคือว่ามันก็อยู่น้ำกันเนาะบัดนี้เนี่ย
มาชมคลิป มาชม
ผมยังกับเจอตั้งแต่ก็ได้เอานิดไปบอกว่าขอบได้ล่ะแล้วก็มาข้างหน้า
แดนเซอร์ใหม่นะคะ
นั่งนั่งอยู่ทางรถบอก
มีหยังกับ น่าจะบ่อยู่แม่ยางยางน้องยาง
แดนเซอร์ใหม่มามาใหม่ มาจากจังหวัดอุดรธานีนะคะ
รีบรีบครับรีบรถ ถามหาบางอันท้องแหล่บาง
มาชมด้วยกันกับแม่น้อยค่ะ
ท้องแหล่บ่
คือห้องแหล่
พวกเขาเอิ้นนางท้องแหล่
ชื่อพวงแร่ อย่าลืมไปดูต้นฉบับของคุณลุงชาติชายสกิดข่าวด้วยนะครับ ไปดูต้นฉบับของคุณลุงชาติชายให้มากๆนะคะ
ขั้นสีสมบอแม่เอาผิดว่าขั้นสีรถตู้
ขอบคุณค่ะ
แม่ลำไยรถแม่ลำไยมันบอก
แม่พี่
มันบอก
ปีครับขั้นสุดท้ายฉันว่าขั้นสีสม
บ๊ายบาย
แม่ลำไย
บ๊ายบาย ใช่ใช่ครับ
กลับแล้วจ้า
ครับผม
จ้ารถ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 
เออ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  ซาร่า เออน้องท่องแหล่ให้เนี่ย
แหละนอน
เรียกให้หน่อยบอกว่ามีคนเอาของมาให้
นั่งเรือเมื่อน่ะบ่แม่
โอ้ที่แม่ว่ามือนั่นล่ะ
ซื้อมาให้ พระเอกเอาไปดองไว้ บ่าวเอกรัตนบุรีไปดองไว้
น้องทองแร่ ไปจากจังหวัดอุดรธานีนะคะแดนเซอร์ใหม่
สิดีใจเนาะ
นั่งไปยืนนั่งกับไปถามแม่นะว่านั่งคือสิอยากถามเรื่องนี้ล่ะ
ค่ะ อย่าลืมไปดูต้นฉบับของคุณลุงชาติชายสกิดข่าวด้วยนะคะ
แม่ก็เลยบอกว่า ให้น้อง
ดูให้เยอะๆนะคะขอบคุณนะคะ
ไปรถนั่นบอกแม่ไปรถ
ถ้าใครรักแม่น้อยก็อย่า
แม่จ้ะเขาไล่ลงจากรถ
แม่กำลังเล่าให้ฟังอยู่เนี่ย
ลืมมาดูคลิป แม่น้อยให้จบนะคะ
วันนี้น้องก็เลยไปยืนอยู่แม่ก็เลยสิถามน้องว่า
ขอบคุณมากๆค่ะ
ในร่างในย่างน้องเลยบอกว่า นั่งนั่งกับไปไหวซื้อๆนั่งกับบ่ป่าแม่เลยบอกว่าคุณไปเบื้องล่างน้ำบาวเอกเด้ออยู่ข้างอันพอกันใช่นั่งกับยางว่านั่งสงสัยนั่งบ่หานถาม
ยังไงมาแล้วนี่มาแล้วเนี่ย
มันได้ตื่นบ่ลูก นั่นมาช่วย
จะล่าง
เนี่ยเอาร่างมาให้
จะล่างให้บอก
น้องอะไรนะซื้อยังก็จ้ะ น้องแทน
จะไว้จังไดล่ะลูก
ดีใจวะ
เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนี่
เป็นกระเทยจ้า ขอบคุณอีแม่ละบอกขอบคุณแม่เนี่ย
รักจังเลยคุณแม่
อืมแม่เห็นว่า
พอบ่ลูกเข้าใจบ่ล่ะ
อีหลาว่ามีของใจ
น้องบ่มีร่างแม่มื้อน่ะน้องไปเอาร่างกระดาษมันขาดขาดแม่เลยรีบสนแม่
แม่เลยเห็น
แม่เห็นแม่เลยเอาเขาเรียกว่าแม่ซื้อมาให้ตั้งแต่เมื่อวานนี่ฝากเงินเพิ่นไปตั้งแต่เมื่อวานก่อนนั่นล่ะเพิ่นลืม เพิ่นหลง
บ่ตั้งใจเฮ็ดงานเด้อฮันนี่เด้อ
ไปเอาไปเก็บลูก
เออตั้งใจเฮ็ดงานเด้อเอาไปเก็บของมานี่
เก็บของเก็บเงิน
มาแล้วกลับแล้วจ้าเจอกันศรีสะเกษจ้า
ครับแม่เดินทางปลอดภัยเด้อ
เอาไปเก็บแล้วลูกเด้อ บ่เก็บมาล่ะ
ใส่ละของอยู่ใส่บัดนี้
โอเคนะคะแม่น้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้อยนะคะ
อืม เออเอาเก็บไว้ก่อนมันมือจังไปไทยไปไทยของ ทั้งผุนมาใส่
แล้วก็ไปดูต้นฉบับของคุณลุงชาติชายสกิดข่าวด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
บายบาย ปุนปูน
ดีใจ